สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมซูดนะของค่าย FC นะของ FC ชายไปดูตารางการจ่ายกันก่อนตารางการจ่ายนะคะ เหมือนเดิมเลย วงกลมสีเหลืองสีฟ้านะคะ4อันเข้าหมุนฟรีนะข้างในฟรีเกมจะเป็นแบบนี้จะเป็นจำนวนเงินที่เราจะได้นะคะ ประมาณ นี้อ่ะ ส่วน bonus time นะคะ เก็บไว้นะสะสมไวแล้วก็จะได้ อันนี้ปล่อยอ่ะขอเริ่มต้นที่เป็น300ไม่เอาดีกว่าเป็น500ดีกว่า โอ้500เกลือไปรีนิดนึง ขอรีนิดนึงเป็น500เกลือไปนิดนึง วันนี้พี่สุดไม่ค่อยแตกอะ อุ๊ย แหมมันเกือบจะได้แต่ไม่ได้4อันนะต้องลูกบอล4อัน ถึงจะเข้าฟรีให้เรานะคะ เบากริป ไม่เป็นไรขออนุญาตรีนิดนึง ในเมื่อมันไม่ให้เราเราก็ต้องรีนะ เอาเลย ฟรีเกมอยู่ไหนเนี่ย เอ้าลองอีกครั้งเฉยหลุดเฉย ฟรีเกมมาแล้วนะคะ ลุย อันนี้คือจำนวนเงินที่เราจะได้นะ มันจะให้โอกาสเรา3ครั้งให้ลูกบอลมันตกว้ายแต่มันไม่ตกมาข้างล่างไอ้เหี้ย ตกมาแล้ว1 2สวยงามเปิดแล้วข้างบน เพิ่มทีละ500อีกอันนึงช่องข้างบนเปิดเพื่อนเรียบร้อยเปิดแล้วอีก3อันช่องข้างบนเปิดเพื่อน อ่ะมานับกันจะได้เท่าไหร่ ตืบไอตืบ41,000 บาท สุดๆเมกะวินไปเลยนะคะ 41,000 บาทนะคะเพื่อนอ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ